ด้านโน้นนะครับก็จะเป็นผู้เล่นครับ บันทึกภาพเป็นก่อนครับ
มา
แล้วก็สำหรับ ทางด้านยอดรักนักปกครองสุภาพสตรีนี่นะครับคู่แรกเป็นสีสันของทัวร์นาเมนต์นี้เลยทีเดียว MUKDAhan ทางด้านชาน โอตาบัง
กัปตันทีมครับ
โอ บีซี
คนหนึ่งคนหนึ่งกัปตันทีมครับ ไปไปคนหนึ่งครับใครก็ได้
กรรมการจะใช้สองท่านนะครับ
ใครก็ได้ครับมา
กรรมการเบกับ
มาครับ ถ่ายรูปก่อนครับ
กรรมการอาร์ต
เอาครับหนึ่งสองสามครับเอาสัมผัสมือกันก่อนครับมองกล้องก่อนครับ เอามองหันหน้ามาทางกล้องนะครับเอาครับหนึ่งสองสาม
วันนี้ผู้เล่นของทางด้านยอดรักนักปกครองนะครับ
ครับ
ก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับ นี่ ก็ท่านปณิดาพันโชติโอ้โหนี่ ระดับท็อปเลยนะ แล้วก็ยังมีคุณอาริยาอิน ให้สำหรับคนที่ร่วมใจพวกเรามารวมกันบริเวณนี้เพื่อเล่นกัน
ใกล้เรียน เรียน
พี่กองครับมาแล้วครับยอดรักนักปกครองครับไปทางด้าน
มามามา มา วิ่งวิ่งตามวิ่งตาม
เบียดไว้เบียดไว้เบียดไว้
นักเตะนะ
เอ๊ เอ๊ เบียดเข้าไปเลยคนหนึ่งเข้าคนเดียวเข้าคนเดียว ก่อนกลางหน้านี่
สวย
ดีดีดี
อะไรไม่เป็นไรตั้งโซนรับตั้งโซนรับ
ดูเพื่อนไว้ก่อน
ลูกทุ่มครับ ลูกทุ่มครับ ทุ่มนะครับ ทุ่มครับ
ได้ทุ่มครับการทุ่มนะครับต้องเรียนรู้กันด้วยนะครับทุ่มนี้แขนทั้งสองข้างที่เอากันจับเข้าไปครับยอดรักปกครองพลาดไปแล้วครับมาที่
เออได้หน้ามี นั่นแหละไปเลย
แต่ก็จะสจครับสจ แม่ว่าพม่าพลาดมันว่าเหลือเกินครับโอ้โห มาจะหัววันกันเลยทีเดียว
มาต้อมมาเฮ็ดกันพ่อโกโกกอยู่
ลามาที่สสจครับสจมาบาดน้ำทั้งหมดครับโอ้โหเปิดลูกนี้แม่โอ้โหไม่ผ่านด่านครับไปยิงเส้นด้านซ้ายนายกบอกจะบังไม่ได้แล้วพลิกไปยิงเส้นด้านซ้ายคัดในไม่ผ่านโอ้โดนตัดออกมา โอ้โหแต่ละคนแต่ละ
ยกยกยกถอยพี่
ความสวยงามนี่นำหน้าครับแต่ลีลาทักษะนี่ต้องดูกันยาวๆให้จบเกมครับ
นั่นแหละ
อ้าวทุ่มครับ นี่นะครับต้องเรียนรู้ไปด้วย เซนเตอร์ครับยกมาสวยเหลือเกินครับมาที่น้องน้องส้มแม่ส้มส่งไม่ตรงสักครั้งครับโอ้โห ขึ้นตามมาครับนารุมน โอ้โห เอาละครับคู่ที่สูสีครับสกอร์เดียวยังไม่มีปัญหาครับ อ่าลูกนี้มาทางด้าน เบอร์น้องเมย์ครับเมย์อยู่คนเดียวมาครับเขามีสกอร์แล้วสลับครับครับเมย์ไปแล้วยิงจะได้มาออกไปแล้วสวยงามเหลือเกินทับไปไปสกอร์มาโดนเตะเอาไว้จนได้ครับน้องโอ้โห แมงคามครับสิงคำคามนี่ไงครับ ตัดบอลลูกนี้ครับมาที่ทางด้านเบอร์สิบหกครับน้องน้องแนนโทนี่ครับน้องแนนกับน้องส้มน้องส้มได้บอลตามกันโอ้โหมาเข้าทางยอดรักนะผู้ชมน้องเมย์โอ้โห
เอาแล้วเอาเลยกรรมการเอาเลย
รอลูกนี้ครับนาลืมบอลมาที่เหมยครับเหมย ยังไปได้อยู่ ตัดบอลลงได้มาว่าย้อนหลังไปหน่อยครับ น้องส้มอยากจะเก็บก็ด้วย เบอร์เจ็ดครับ ลูกนี้ ยอดรักนักปกครองครับน้องดีตี้ครับโอ้โห แค่ชื่อนี้ก็บอกว่ากินขาดครับ ทุ่มเข้าไปครับลูกนี้สวยงามน้องเหมยจับบอลได้แล้วก็แม่มันลั่นครับเอาเหมยพลิกได้คัดแบ็คไปโอ้โห มาเข้าทางของ น้อง แมงคาม แมงคามน้องเอโอ้ย น้องส้มครับที่ต้องใช้พละกำลังครับแล้วก็ต้องว่ามีทักษะความแข็งแกร่งมาพร้อมเลยนะครับอ่านารุบอลครับมาที่เหมยครับ เหมยขอสามสั้นเอาเจอน้องเมย์เข้าไปครับนี่ครับจับมาน้องส้มเสียบอลครับโอ้โหลัดเข้าไปน้องเหมยไปแล้วโอ้โหย้อนหลังไปหน่อย อ่ามาที่ส้มครับ ทุ่มไปที่เมย์ เมย์จะมาได้แล้วตัดไปเท้าขวา แม่เจ้าพระเจ้าทอดยิงอยู่คนเดียวแฮกกินครับสสจนะครับขึ้นนำอยู่ สจขึ้นไปแล้วสามนะครับ ยอดรักน้องเหมยครับตัดบอลออกมาได้เอ้าเข้าแมงแมงคามเข้ามาน้องเมย์ตัดบอลลูกนี้คุกคลิกโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ออกไปที่ยอดรักนักปกครองครับ แล้วจับลูกนี้มาเข้าทางเหมยโอ้โหเมย์ยังวิ่งได้นี่ ลูกนี้คุกคลิกมาเราเลยเลยยังอยู่ยอดรักนักปกครองตรงกลางได้อ่า โด ทางด้านน้องทามออกไปครับสสจทะลอง ที่เจ็บครับ ทางด้านน้องปืน มามาที่ลูกนี้ลูกนี้น้องแนน เสียบอลให้น้องเมย์
เสร็จ เรียบร้อย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเออ
มันไม่ใช่แล้ว
โอ้ เมย์เลยครับ
เอาอีกเอา
อ่าที่ หมายน้องใบครับ น้องใบโอ้โหเสียบอลง่ายไปหน่อยครับมาที่สจจครับโอ้เจอน้องเมย์คนเดียวนี่กินทั้งสนามครับ
เฮ้สูสี
เอาน้องเหมยครับออกซ้ายช้านิดเดียวต่อไปริมเส้นด้านซ้ายจับเข้ามาน้องเหมยเกี่ยวบอลไม่เป็นเอาตัวเลยแต่ว่าเข้าทางสอตะวัน
ประตูประตู
น้องเอ้ยเบาไปหน่อย
หน้าเลยหน้าเลย ดี
ยกบอลลูกนี้โดนเน็ตด้านบนครับถือว่าออก ในสนามเล็กแบบนี้นะครับถ้าโดนเน็ตด้านบนนี่ถือว่าออกครับ
ตีลังกา
โอเค คืออะไร
ลูกนี้เป็นลูกทุ่ม
ไปเลยสองคนสองคนใจเย็นใจเย็นอ่า
น้องต้องประตู นาริมน ฮะ เอาห้าประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห ลูกนี้ไปแล้วริมเส้นด้านขวานะมาที่นฤมลนฤมลคือเก็บบอลมาคุกคลิกคุกคลิกว่าโดนบี้อยู่แล้วบอลที่พอครับตัดบอลมาครับน้องกันจัก โอ้ยมาเข้าทางยอดรักนักปกครองล่าห้าสิบห้าสิบอัดกันเต็มเต็มครับ ไม่มียั้งไม่มียั้งเรื่องกีฬาต้องเอาจริงจังครับ แต่ว่ากีฬาแบบเป็นทีมแบบนี้ต้องมีทีมเวิร์กนะครับเอา ด้านหน้าครับ นี่นะครับต้องขาหลักต้องมีครับ ต้องเล็งให้แม่นครับ ลูกนี้ทุ่มมากอ่ะโอ้ยการทุ่มไม่ถูกหลักถ้าทุ่มแบบนั้นเขาเรียกว่าแชร์บอล เป็นตัวได้ตลอดเวลานะครับ นี่มีเซ็นเตอร์ครับเริ่มวางแผนครับยอดรักนักปกครอง ลูกนี้ไปริมเส้นด้านขวาครับเบอร์สิบเอ็ดนี่ตัวนี้น้อยครับอ้อมเล็กครับโอ้ยเล็กแต่ว่าพื้นที่
เข้าคนหนึ่งเข้าคนหนึ่ง
ครับเอาน้องแป้งโอ้โหอ่านก็ไม่หลอกเลยโดนทางด้านเบอร์สิบหกครับหลังจากนี้ก็บล็อกไว้อย่างสวยงาม นะครับ ลูกฟาวนะครับกรรมการช่วยสอนด้วยครับนี่เรียนรู้แมตช์แรก แขนเหยียดตรง เท้าสองข้างห้ามลอย <laughs> มาที่แม่ตัดบอลไปเดียวครับอ้อมจ๋า โอ้ยสุวรรณโลก โอ้โห ครับเตะเว้ยครับน้องส้ม โอ้ สามนาที แล้วเรามาสู้กันต่อครับสำหรับเกมนี้ถือว่าเป็นเกมประวัติศาสตร์เป็นเกมที่ทุกคนรอคอยจริงๆนะครับต้องขอบคุณกับฝ่ายจัดการแข่งขันด้วยนะครับโดยเฉพาะจ่าจังหวัดวันนี้ เอาน้องเมย์ครับ kick off อ้า โอ้โหประตูเปลี่ยนครับน้องด้านเรือนบนครับเปลี่ยนเป็นประตูซะแล้วครับ ด้านนี้เป็น player เป็นผู้เล่นนะครับโอ้โหคิดบานผมร่วงโดนแย่งเลยครับเมย์โอ้โห super save line center ครับ center ครับ อ้าว การเคาะต้องเคาะให้เพื่อนนะครับเริ่มต้นเกมใหม่ และลูกนี้ไปแล้วน้องส้มครับน้องส้ม cut back น้องเมย์ โอ้ยลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ มานะลืมมนครับ เสียไปแล้วหนึ่งสกอร์ครับ ลูกนี้เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับแต่ว่าผู้เล่นในสนามต้องออกก่อนนะครับไม่งั้นผู้เล่นในสนามเกินครับแล้วน้องเหมยเหมยโอ้ลายเหมยยังไงอยู่และแม็กซี่ตัดบอลออกมาได้ครับทางด้านสสจ ตัดบอลออกขวามาแล้วก็ลูกนี้เปิดทับไม่ค่อยดีเท่าไหร่โยนบอลออกไปน้องขวัญจิ้มบอลออกไป <laughs> อ่าแล้วก็มาครับทุ่มยาวๆแบบนี้เจอของน้องเมย์น้องเมย์บล็อกแล้วใส่ผ่าน ดูเล็งจากบ้านเลยเอาเข้ามือน้องนะเรื่อง บอลบอลเล่นเร็วครับลูกนี้ มาที่ แม็กซี่เป็นบอลโอ้โห อาลันจะ มาที่เบอร์สี่บ้างครับตอนนี้เบอร์สี่น้องน้ำออกไปริมเส้นด้านซ้ายครับมาลูกนี้เอาไม่อยู่ แต่ละคนครับ สตาฟโค้ชครับได้ลงกันหมดหรือยังครับ ได้มีส่วนร่วมครับผลแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมและนี่เราได้เห็นความเป็นทีมเวิร์กเรามีเห็นความมีน้ำใจครับไม่ทำร้ายคู่แข่งขันครับป้าล่าน้องขวัญแต่บอลมาเรามาเข้าทางสสจเอาแล้วคลุกคลิกแล้วตัดบอลออกมาได้ครับมาเข้าทางสสจหลังจากว้าว ทางด้านน้อง แป้งอัดโอ้โห น้องแป้งนี่ตัวใหญ่มากจะเกี่ยวบอลไม่ติดครับทางด้านยอดรักนักปกครอง มามาเนี่ยลูกนี้ได้ corner kick ดูเพื่อนอยู่ไกลเหลือเกินครับจุดจิ้มไม้น้องเมย์ เมย์ turn ได้ ใส่ผ่านเลยครับเมย์โล่งเหลือเกินไม่มีใครบล็อกล่ะ ผู้มาบล็อกจนได้ครับสำหรับน้องแนน เอาละครับได้ corner kick ลูกนี้ได้ corner kick ครับ สามารถวางยาววางสั้นวางเคาะได้หมดฮะ มาดูว่าเธอจะทำได้ไหม โอ้แล้วลูกนี้โอ้โหสวยงามเหลือเกินโอ้น้องขวัญจับเลยมาแล้วก็ลูกนี้มาเข้าทางน้องเมย์อีกแล้วน้องเมย์น้องแป้งครับสกัดออกไปเลียงเส้นด้านขวากันน้องเบมอ้าวเอาไม่อยู่เหมือนกันครับกรรมการบอกว่าน่าจะโดนสสจครับ ลูกนี้ยอดรักนักปกครองครับต้องตรงตรงจุดด้วยนะฮะกินพื้นที่ไม่ได้นะครับ ลูกนี้น้องขวัญบล็อกไม่อยู่แล้วก็โล่งโล่งแม่เจ้าครับแล้วใส่ผ่านโอ้ อะไรจะสวยครับทีมเวิร์กอยู่สองคนอ่า